โอเค พี่ถูก อย่าหยุดยั้งต้องแบบนี้ ใส่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของเราทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันกับเกม Wild b e n i t o หรือว่าพี่ดูของเราเองนะจ๊ะ วันนี้พาตัวมาที่ 630 นะเพื่อนๆ ไป bet TikTok bet น้ำโซ่ของเราละกัน bet สิบ bet สิบน้ำโซ่โอเคสวย ไปว้าต่อเนื่อง ต่อเนื่องกรุบกริบว้ายแกอย่าเว้าเลยฉันขอร้องอ้าวอ้าวฮิวเคโอเคสวยวายคู่ ว้าวต่อเนื่องปุ้ยเอฟอาเจโอเค เอมาบ้าโอ้โหดูดิ ดูเขาไป ดูเขาไป ดูพี่ดุเขาไปนะครับผมโอ้ยไปไม่ยั้งเลยพี่ดุต่อไป bet อะไรอะวิ bet ยี่เลยเหรอวิอะ bet ยี่ก็ bet ยี่นะทุกคน โอเค bet สิบมันมาแล้วดอกหนึ่ง มันมาแล้วชุดหนึ่งนะ เราต้องไปไอ้โอ้โห scatter เข้าดอกยี่สิบว้าวไปดีครับ ต่อเนื่องไปดีครับว้ายว้ายโอ้ยสู สูเออ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย เอาอึ๊บไปวายมาอึ๊บไปวายมาว้าวมาเฮอเอะจะโอ้ยวายไปอึ๊บอื้อหือสวยอึ๊บโอ้โหสวยวิวายคู่อึ๊บโอ้ยสวย ต่อไป ว้าวสิบสามโอ้โหสิบสี่โอ้โหสิบห้ามา โอ้ยไม่หยุดยั้งครับ ไม่หยุดครับ พี่ดูกใส่ไม่ยั้งครับอื้อหือต้องยังเซ ของฟรีมันต้องยังเซ มันมันเด้อสูโอเคสวย ว้าไปแบบมันมันๆไปแบบมันยกร่องฟักทองแตงไทย โอเค วายโอ้ยสวยสิบไม่มา ไม่มา ไม่มาสูไม่มา ว้า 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 โอ้โหคิดว่าจะต่อเนื่อง ต่อเนื่องไป อย่าหยุดยั้งสูอึ๊บอ่าอึ๊บอาบอื้อหือคิดว่า scatter จะมาอีก บ้า ของฟรีเข้ามาสามพันหนึ่งกับเพื่อนๆมันน่ารักจุงกระเบยนะ บวกไปสามสิบอึ๊บอึ๊บอุ้ยว้าวอุ้ยเข้าอีกแล้ว พอขยับ bet ปุ๊บเข้าปั๊บเลย น่ารัก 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 ว้าวไวคู่สวย ต่อไป สวย ยังต่ออยู่ เอาดิคูณต่อไปเรื่อยๆ ว้าบ้าบออืมต่อเนื่องไปเพื่อนโอเค พี่ถูก อย่าหยุดยั้งต้องแบบนี้ ใส่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ โอ้ว้าวอืมมันต้องแบบนี้สิคะพี่ดูค่ะแม่ scatter เข้าสองรอบนี่กำไรเน้นๆเลยนะเพื่อนๆนะกำไรมาแบบเนาะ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 อื้อหือสวยโหยคูณสิบเอ็ดแล้วเพื่อน อีกนิดนึงอึ๊บอ้าวเอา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 แล้วว้าวต่อเนื่องไป อืมไม่มา คิดว่า scatter จะมาอีกรอบหนึ่งนะอืมแล้ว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 เฮ้ย มันต้องมาแน่เลยว่ะดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกภาพโถเอ้ยโอ้ยพี่ดูโหดมากๆ scatter เข้าสองรอบกำไรจาก scatter ทั้งนั้นนะเพื่อนๆนะเราบวกมาจาก scatter ทั้งนั้นนะจ๊ะอ้าววันนี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> รถไม่ถูกเหนื่อยมากเลย เพราะว่ามันเข้าแบบมันมากสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ bye bye